ไม่ต้องกลัวสักนิดอย่าคิดว่ามันจะสายเธอเก่งจะตายโดยไม่ต้องมีฉันข้างเธอ
Yeah, it's Juju, baby.
ผมรู้เธอดีว่าเธอทำได้ถึงผมไม่อยู่ด้วย ผมอยากบอกเธอดูแลตัวเองและอย่าคิดมากด้วยเดี๋ยวนี้ฝนตกออกไปทำงานอย่าลืมพกร่มด้วยถ้าเกิดเธอไม่สบายเพราะเดินตากฝนถึงห้องกินยาด้วย
โอ้นี่จะว่าครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HYUZU นะครับและในเกมนี้ผม draft ตัวมาเป็นเอเลนดอร์ป่านะครับเพราะว่าเอ่อไม่ใช่ทีมเขานะครับมันเป็นว่าทีมผมนะทุกคนเห็น carry กับ mage แล้วไหมครับมันเป็นยุ้ยกับเอลสูนะ ซึ่ง ผมจินตนาการเนี่ยผมก็รู้แล้วนะครับว่าถ้าเล่นตัวคุกวงในเนี่ยเข้าไปนะไม่มีใครตามกูแน่ๆครับ เข้าไปนี่ตายแน่นอนครับผมเลย เลือกหยิบเอเลนดอร์มาอยู่วงนอกดีกว่านะ แต่ว่าตัวทีมเขาเนี่ยที่จริงเราก็เล่นยากพอสมควรอยู่นะ ตอนนี้ก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผม ก็ เนื่องจากเกมนี้นะ ทีมเขานี่แบบ ตัวระยะใกล้เรามีแค่ลิกเตอร์กับ อ้อยเองนะครับผมเลย จะออกเป็นธนูตีไกลนะทุกคน จะได้เอาไปเล่นกับพวกตัวแบบเล่นระยะกับเรานะครับ แล้วเหมือนว่าเขาจะเปิดกันแล้วโคตรไว เราก็ฟาร์มไปตาม step ของเราเนี่ยครับ ก็เล่นเอเลนดอร์แนะนำให้ไป gank offlane บ่อยๆนะครับแต่ว่า นั่นแหละครับผม ชอบฟาร์ม buff ฟ้าไง แล้วเหมือนว่าเพื่อนโดนละเรียบร้อย โดน first ไปเลยครับ ไม่เป็นไร อืมแล้วเหมือนมาหลอดเรานี่เล่นเยอะจัดครับต้นเกม เผลอกดเร็วไปหน่อยนะครับ อันนี้นี่คือเอ่อ skill สองนะ ส่วนมากคงรู้แล้วนะครับว่า มันจะมีแอนิเมชันเนาะตอนที่เรากดนะครับ เอเลนดอร์มันจะหมุนตัว แอคอะไรก็ไม่รู้นะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับทุกคน ก็ถ้าอยากให้มัน cancel animation ก็กดรัวๆนะครับ ผมก็ใช้หลายจังหวะอยู่นะ แต่มันจะเป็นจังหวะที่แบบว่า น่าจะตายแล้วแหละครับก็เลยกดนะครับเพราะว่าถ้าเรากดเร็วๆนะเราไม่รู้นะครับผีเสื้อมันออกมาทางไหนนะครับ ก็ลุ้นเอาครับทุกคน ก็ดีกว่าตายนะ โอเคเดี๋ยวเรา tag creep carry นะครับ แล้วก็รอเอามังกรนะทุกคน เดี๋ยวมาดักอยู่พุ่มนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่า ต้นเกมเราสู้อ้อยยังไม่ได้นะ อ้อยมัน damage แรงกว่านะครับ ถึงเราจะตัวต้นก็เถอะ แต่ว่าเราต้องใช้ของประมาณหนึ่งเลยนะ แล้วช็อตนี้เลียโดนผมไขไป เสีย flick ครับ แต่ช็อตนี้อ้อยเขาเข้ามานะ เพื่อนได้สลิมมาตัวหนึ่งครับ ไขต่อครับ โอเคนะทีมเขาเนี่ยเจ็บแล้วนะครับ โอ้โหแล้วเอลสูแล้วอย่างคม ทีมเขาเจ็บแล้วก็เอามังกรได้เลยนะครับ ต้นเกมอย่าไปเล่นกับอ้อยเยอะนะ มันแรงกว่านะครับ ถึงพูดอย่างนั้นผมก็ตายเยอะอยู่ ไม่มีไฟเราก็ฟาร์มไปนะครับ เอเลนดอร์มันไม่ใช่ตัวที่จู่ๆจะเข้าไปเปิดเนาะ ก็ต้องรอเพื่อนเล่นให้นิดนึงนะครับ โอ้โห แล้วเอลสูผมคมจัด ช็อตนี้มาลอดนี่ยืนค้ำไฟอย่างนานเลยครับ ยังไงรอดหรือเปล่า ไม่รอดครับ โดนใบ โอเคทุกคน แข็งมาพอดี โอ้โห
เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ
เกือบตัวแตก เกมนี้ผมมากับดวงแค่นั้นแหละ ลูอี้มันใบ้เราเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมกำลังกดสองแบบโคตรรวดเร็วนะครับ เกมนี้ skill สองเรา อ่าเราลบใบ้ลูอี้เอาก็ได้นะครับ ใบ้ตอนครั้งที่สองนะ มันจะโยนมานะครับ เราลบได้นะ ผมกดหลายครั้งอยู่ทุกคน อันนี้ไม่ไหวแล้ว บล็อกการสื่อสารแม่งเลย ไม่รู้พิมพ์อะไรนักหนาเนี่ยครับ ด่าเขาไปทั่วนะครับ ผมละเบื่อจริงๆคนพวกนี้เนี่ย คือตั้งแต่ขึ้นซูมานะครับ กดโซโล่มาเนี่ย เจอแต่แบบ คนพวกนี้ครับ ชอบพิมพ์ด่าคนอื่นนะผมก็ไม่เข้าใจนะครับ โอเคครับ เราปล่อยไปนะ สังคมเกมก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมหัวร้อนผมก็พูดคนเดียวผมก็ด่าคนเดียวนะครับ ไม่เคยไปพิมพ์ด่าคนอื่นก่อนนะ แล้วช็อตนี้กูไม่น่ากดรัวๆเลยนั่นไง บอกแล้วครับ ลุ้นดวงครับทุกคน ใครว่ากูมากับดวงวะ เขาเรียกว่ากล้าเล่นกล้าได้กล้าเสียครับทุกคน <laughs> ก็ หลายช็อตที่ได้มานะครับ ก็เป็นเพราะว่าความกล้าเล่นนี่แหละ แต่ช็อตไหนที่ มันเล่นแล้วพลาดก็ มันอาจจะดูเหมือนโยนเลยนะครับ ช็อตนี้ผมก็ยืนไคไปนะ ลิกเตอร์มันกดสองนะครับ ตีไม่เข้าเลย คิมไม่มีอะไรก็ฟาร์มนะ แต่อันนี้คือเพื่อนเข้าครับ เกือบได้ลูอี้ครับ มันฟิกไปก่อนนะ เคครับฟาร์มต่อ ตอนนี้เราดูดเลือดแรงแล้วนะ ตีเอาเลือดจากพวก creep เนี่ยก็เลือดเต็มแล้วนะครับ เขียวฟาร์มไปนะครับ แล้วเหมือนว่าฉี่เราไปห้าวอีกแล้วครับ ฉี่ตัวนี้นี่เล่นลึกจัดเลย แต่เขายืนให้เราได้อยู่นะครับ หืม ทีมเขานี่ฟิกกันเก่งจัดเลยครับ แล้วก็ skill สองเราก็พอมี damage อยู่นะครับทุกคน เวลากดก็เอาไปใช้ปิด damage ได้นะ บางครั้งที่ไม่ถึงนะครับ โอ้โห แล้วช็อตนี้ผมกดสองแล้วติดหินนะครับ พลาดอีกแล้วนะครับ เราพลาดก็ให้อภัยตัวเองได้นะครับ ถึงคนอื่นจะไม่ให้อภัยเราก็ตามนะครับ <laughs> ก็นี่ครับคำคมคนสอนทำ เดี๋ยวเราฟาร์มต่อนะ ตัวเราฟาร์มเร็วอยู่แล้วนะครับ ก็ฟาร์มซ่อมได้นะครับ แล้วช็อตนี้เพื่อนโดนครับ ผลักให้เพื่อนไปนะ ยืนไขไปเรื่อยๆครับ ลิกเตอร์แตกครับ นี่เป็นไง เท่ไหม เมื่อครู่นี้พี่เท่หรือไม่ โอ้โห ผมบอกแล้วครับทุกคน กดสองรัวๆครับ ลุ้นเอา <laughs> ก็ถ้ามันออกมาดีก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้ามันออกมาไม่ดีก็จะอยู่ตรงทางตรงข้ามนะ ผีเสื้อมันจะออกได้แค่สองทางนะครับ ก็คือด้านหน้า เอ่อ หน้าขวากับหลังซ้ายนะครับ ซึ่ง pattern การออกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตรงที่เรายืนนะครับ ลองไปกดดูก็ได้นะ มันจะออกเหมือนเดิมทุกครั้งนั่นแหละ แต่ว่า โหย พื้นที่ใน map มันก็เยอะนะครับ ทางที่ดีก็อย่าไปจำเลยครับ เล่น เล่นแบบ reflex เอานะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้ามันออกมาถูกทางก็ช็อตสวยครับ ออกมาผิดทางก็โยนแค่นั้นเอง ชีวิตก็มีอยู่แค่นี้ครับ นี่ไง เป็นไง โอ้โห โคตรเท่ แล้วไขต่อครับ ไขต่อ อันนี้ผมรีบปล่อย dark ไปที่เลนกลางนะครับ เพราะว่าเขาอยู่บนกับผมโคตรเยอะเลยนะ นี่เป็นไง อีกช็อตเท่ๆครับ กดสองรัวๆ แล้วก็หนีออกมาจากวงไฟได้แบบนี้เลยนะ ย้ำอีกครั้งนะครับ ลุ้นเอานะ ผมมากับดวงไง คือที่ผมปล่อยเมื่อกี้ น่าจะปล่อยเลนล่างนะครับ น่าจะดีกว่าเลนกลางนะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยแบบช็อตสำคัญสำคัญก็คือแบบ เอ่อ เขาอยู่บนเยอะอย่างนี้นะครับ เลนล่างเขาก็จะเสียฟรีเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วไงว่าแบบแม่งอยู่กับกูหมดเลย เลยรีบปล่อยเลยนะครับ กันตายด้วยแหละนะ อ๋อแล้วก็ ulti นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อน โอเค ulti นะครับเราสามารถแบบผลักไปทางอื่นได้นะทุกคน ไม่จำเป็นต้องผลักใส่ฮีโร่เสมอไปนะครับ บางครั้งก็ไว้จุกได้นะแบบเมื่อกี้ที่ผมแบบ ผลักหนีอ้อยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราแบบ ผลักใส่ฮีโร่แล้วมันรอดไง ก็ผลักใส่อากาศเอาก็ได้นะครับ ไม่ต้องหวังพึ่ง damage จาก skill ของเอเลนดอร์มากก็ได้นะครับเพราะว่า เอ่อ damage หลักๆเนี่ยมันมาจากการตีธรรมดาเนาะ โอเคช็อตนี้ก็เอามังกรให้เพื่อนก่อนนะ แล้วเหมือนลูอี้เขาจะเดินแหลมครับ ผมตีโคตรแรงอ่ะ นี่ครับ skill สองก็ปิด damage ได้นะ แล้วช็อตนี้ครับจุก the master ไม่มีใครเอาผมลง นี่ช็อตเท่อีกแล้วแต่ตายเหมือนเดิม <laughs> มันเป็นลิเลียไง ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ผมน่าจะรอดแล้วนะ ไม่เป็นไรนะ ถือว่า เด่งแรกสามครับ โคตรคุ้มแค่นั้นแหละ ตอนนี้ผมมีธนูตีไกลเลยนะครับ แต่ว่าเกมนี้เหมือนจะได้ใช้แค่สองครั้งเองนะ จบเกมเร็วจัดครับ เอาเพื่อนกูตายแล้ว เขาน่าจะเอา dark แล้วนะครับ แล้วเพื่อนเราตายสองแบบนี้ ชแวบแชบแชบเฮ้ย ขอดูหน่อยแล้วกัน อยากล้าดอะ อันนี้คือมันไม่น่าเล่นนะครับ แต่ว่า นั่นแหละครับ ผมกวนตีนไง โอ้โห จนได้ครับ เขาเอาไปจนได้นะ คือกดไม่ทัน เมื่อกี้ลังเลอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห แล้วฟิก โคตรแรงเลยลิเลีย ไม่เป็นไร เราดูเลือดกับคีฟได้นะครับ late game ก็ เอ่อ ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ แต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่เราบางเนี่ยแหละครับ เห็น skill ลิเลียไหมทุกคน skill หนึ่งทีเดียวผมครึ่งหลอดอะ ลิเลียออกดาบแดงนี่กูตายแน่เลย โอเค ก็ รอทำ wave ไปเรื่อยๆนะครับ รอรอเพื่อนมาเล่นนะ โอ้โห แล้ว ไอ้สองตัวนี้แม่งแบบ combo poke อะ poke จนตาย ฟาร์มหาเงินต่อครับ หาเกาะเกิดนะ จะได้แบบ ซ่าได้กว่านี้นะครับ ผมบอกว่าเอามาเล่นแบบอยู่วงนอกสุดท้ายผมก็เข้าไปวงในอยู่ดีนะครับ นี่ไง เจอผมจุกไง เป็นไง กดธนูตีไกลตีครับ เรียบร้อย เก็บไปสาม แล้วไงลูอี้ อื้อหือ ถ้ามันไม่ผลักผมเมื่อกี้นะ ตายอ่ะบอกเลย เอาเฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นดิพี่ชาย โอ้โห เหมือนเขาจะจบเกมเลยครับ เหมือนจะมีคนรีบ ฉี่ผู้ไม่สนใจใคร ตีป้อมในอยู่ลำพัง เกมนี้ก็ชนะไปครับ เป็นไงครับทุกคน สำหรับเทคนิคการกดสองแบบโคตรรัว ก็ถ้ามันไม่ใช่ เอ่อ เรียกว่าไงดี ถ้ามันไม่ใช่ช็อตเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็อย่าไปกดนะครับ ไม่งั้นคุณได้ตายจริงแน่ เกมนี้ก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ
流れ星だ。願い事したか。
ประมาณนี้ครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนครับ สวัสดีครับ